คาร์ไบโปรดักต์นำเสนออีกหนึ่งคันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานคาร์ไบโปรดักต์นะครับ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงาน นะฮะคันนี้เข้ามาทำภายในนะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับทำหุ้มเบาะข้างหน้านี่เราทำแบบสวมนะครับ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นสีแดง สวมทับเลยนะฮะอันนี้ นี่ครับแบบ วี ไอ พี สวมทับไปนะครับ ของเดิมอยู่อย่างเดิม เราทำเพื่อรักษาของเดิมไว้นะครับ นี่ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนะฮะสองข้างซ้ายขวานะครับ ฝั่งโน้นฝั่งนี้ หนังเราใช้เป็นผ้าทีคอร์ดผสมนะฮะฟองน้ำห้ามิล หนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะครับ ใช้กันทนๆนะฮะ อันนี้เป็นเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูป นะฮะจะมี โครงเหล็กอยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในนี้นะฮะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราจะล็อกน็อตเบอร์สิบเวลาเราเปิดเนี่ยเปิดจากเครื่องมือก็เปิดจากหลังมาหน้านะครับ วิธีการเปิดเปิดอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะฮะ นะครับ ง่ายๆก็คือดึงจากหลังมาข้างหน้าอย่างนี้ ทุกอย่างก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม นะครับ เราจะล็อกน็อตเนี่ยนะฮะคือตำแหน่งนี้นะครับล็อกน็อต เข้ากับตำแหน่งเดิมของช่องช่องตรงนี้จะเป็นรูเดิมที่มันใส่กิ๊บแบบนี้อยู่นะครับ แล้วเราก็มาล็อกน็อตตำแหน่งตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้างหลังนี่เราล็อกไว้แข็งแรงทนทานนะครับเบรกไม่ร่วงไม่หล่นแน่นอนนะครับนี่เวลาปิดเราก็เป็นอย่างนี้ นะและช่างนั่งแล้วสูงไปหัวติดหลังคาหรือไม่นะครับ นี่อย่างนี้นะครับมาตรฐานชายไทย นะอันนี้ลงมาอาจจะเอียงนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ การนั่งสบายหรือไม่สบายขึ้นอยู่กับความสูงของคนนั่ง แต่ถ้าเป็นมาตรฐานค่าเฉลี่ยนะฮะเราทำออกมาคือประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เสียไปก็คือใต้นี้นะฮะเรา เวลาทำออกแบบเพื่อให้เสียพื้นที่น้อยที่สุดนะครับ นี่คือรถวีโก้นะครับ ช่างสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
อ่านี่ครับมาตรฐานชายไทยร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าต่ำกว่าก็ยิ่งนั่งสบายกว่า ถ้าสูงกว่าอาจจะติดขาตรงนี้นะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับ ถ้าคนตัวสูง แต่ว่าที่พื้นที่แคปเนี่ย เป็นที่เก็บของนะครับ แล้วเราก็มาดีไซน์มาให้นั่งได้ เพราะว่าคนไทยเราใช้รถแคปเนี่ยนะฮะเผื่อนั่งด้วยนะครับ ไม่ใช่เก็บของอย่างเดียว ชอบสีไหน มาที่ร้านมาเลือก แล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับ เราอยู่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับ หรือว่าโทรมาคุยก่อนได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ นี่ก็เป็นปูพื้น นะตัว ห้า ดี หก ดี เจ็ด ดี แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ของเราตัวหนา สิบสาม มิลนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ